สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินทำการเกษตร ใกล้ถนนมิตรภาพ บนเนื้อที่โฉนดสี่ไร่ ในพื้นที่ตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุแดง เนื้อที่สี่ไร่ จะมีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะห้าสิบเมตร ยาวลึกลงไปทางด้านท้ายแปลงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ถนนหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนดินบนคันคลองถนนกว้างสี่เมตรครับ และฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเราจะเป็นคลองส่งน้ำกว้างประมาณสี่เมตร ที่ดินจะเป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือ ในส่วนของดินดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนดินดีเหมาะสำหรับทำการเกษตร ดินสามารถขุดสระกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้นะครับ เป็นที่ดินสำหรับทำเกษตร ไฟฟ้าประปายังไม่มีอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้ามาประมาณแปดร้อยเมตร พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเมตร อยู่ในเขตพื้นที่บ้านดอนรีตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ที่ดินของเราอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองเพียงแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเอง อยู่ห่างจากอบต.ดอนชมพูประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร ห่างจากแยกโนนสูง สิบเอ็ด กิโลเมตร จากตัวเมืองโคราชมายังแปลงที่ดินประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับ ตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็นถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองซึ่งห่างจากแปลงที่ดินของเราเพียงแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเอง จะเห็นว่ามีหมู่บ้านขนาดใหญ่อยู่ ท่านผู้ชมครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ สามแสน บาท ราคานี้ต่อรองได้นะครับ และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น คุณภาคินพร้อมแล้วจะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
อ่าตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะไปสิ้นสุดบริเวณ เสาคอนกรีตด้านหน้านะครับ มาจนถึงเสาคอนกรีตที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับยาวลึกลงไปทางด้านท้ายแปลงนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อยู่ติดกับถนนบนคันคลองนะครับเป็นคลองส่งน้ำนะครับเป็นคลองดินนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่บ้านดอนลี ตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพลงมาเพียง สามร้อยเมตรแค่นั้นเอง นี่นะครับ เป็นแปลงนี้นะครับ หลักเขตที่ดินชัดเจนนะครับมีเสาคอนกรีตปักไว้นะครับ รังวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูภาพมุมสูงประกอบได้นะครับด้านนี้ก็จะไปยังตัวหมู่บ้านได้นะครับ สามารถเข้าออกได้สองช่องทางนะครับเข้ามาทางตัวหมู่บ้านก็ได้นะครับด้านหน้าเราจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ หรือจะเข้าโดยตรงมา ทางถนนมิตรภาพก็ได้นะครับ บริเวณนี้นะครับจะมีศาลเพียงตาอยู่ด้วยนะครับ แนวเขตที่ดินของเราจะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับ ยาวตามแนวคันนานะครับ ตรงไปยังด้านท้ายนะครับ ไปสิ้นสุดบริเวณ เสาคอนกรีตนะครับด้านหน้ารถคันสีขาวของเรานะครับ จะเป็นหมู่บ้านนะครับบ้านดอนลีนะครับ เป็นถนนมิตรภาพนะครับดูภาพมุมสูงประกอบได้นะครับ รถค่อนข้างหนาแน่นนะครับสำหรับถนนมิตรภาพ ด้านนี้ก็จะเป็น โรงงานนะครับ เป็นถนนดินนะครับบนคันคลองนะครับเป็นคลองส่งน้ำนะครับ ใจชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับแปลงนี้ จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเมตรนะครับเป็นที่นานะครับ นี่นะครับแปลงนี้นะครับ ขายในราคาไร่ละ สามแสน บาทนะครับเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับโฉนดพร้อมโอน ยาวไปจนถึงด้านหน้ารถคันสีขาวของเรานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับ ขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ